นี่ครับเดินขึ้นมาสักระยะหนึ่งครับ ไม่ไกลมาก ขึ้นเนินเล็กๆก็จะถึง พระธาตุแช่แห้งแล้วมีพระพุทธไสยาสน์ด้วยเป็นพระนอน เดี๋ยวเราไปไหว้พระพุทธไสยาสน์ก่อนเลย นี่น่าจะเตรียมงานปีใหม่กันนะครับเพราะว่า เห็นมีตั้งคานเอาไว้แล้วก็ ครับเป็นสายสิญจน์นะครับ พระพุทธไสยาสน์ครับ วิหารพระนอน น่าจะองค์ใหญ่ ว้าว องค์ใหญ่จริงๆด้วย แต่ท่านหันหลังให้เราอยู่ ต้องเดินวน องค์ใหญ่มากเลย เนี่ยครับ น่านครับน่าเที่ยวมากครับวัดเยอะมาก ที่นี่พระธาตุแช่แห้งครับ